อุ้ย ทางพี่ชัดแจ๋วเลยว่ะขี่ตะเวน
จีดีเวนขึ้นแล้วเนี่ย
มันขึ้นจังเลยเดินขึ้นจังเลย
6 โมงเช้า
อันนี้ตะวันตกดิ
กินกาแฟที่ภูทับเบิก เมสซี่เมสซี่ หมอกมาเพียบเลย
ใช่มันเบิ่งเลย
หมอกมาเพียบเลยหมอกมาเพียบเลย
ว่าไทยทั้งคุณเห็นเบิ่ง
กำลังแดด
คนนะ
เก็บภาพ ภูทับเบิกครับ ที่25เก็บภาพครับ ทะเลหมอก
เก็บภาพวิวสวยสวยมากวิว
สวยมากหมอกหนาตึบ มองไม่เห็นข้างหลังเลย
มาก
ทะเลหมอกภูทับเบิกครับวันนี้ 25 ธันวา 2563 เวลา 8:15 นาทีนะครับ สัญจรทัวร์ครับวันนี้ภูทับเบิก มาเจอทะเลหมอกสมดังที่ใจคิดไว้อะครับ ได้เจอทะเลหมอกตอน6 โมงเช้าก็ไม่ได้เยอะครับหมอก แต่พอว่า8 โมงแล้วหมอกขึ้น
พวกเขาก็ปิดประตู
ทีมงานกำลังเก็บภาพอยู่
คุณไปทางไหนหนึ่งคุณก็ไม่เห็น
ยิ่งสายยิ่งหมอกมาครับ
ไม่เจอจังไหน
นี่ขนาด 8:15 แล้ว
เอาไปขึ้นมา
มองไม่เห็นเสาวัดอุณหภูมิแล้ว
โอเค เดี๋ยวจะโบกมือหย่อย
อืม
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
เก็บภาพ ทะเลหมอก หนาตึ๊บ เหลียวไปเห็นวัดเลย
เออบ่เห็นภูเขาเลย
ไปเห็นภูเขาเลย
ไม่เห็นอะไร
มองไม่เห็นอะไรเลยรัศมี10 เมตรไปมองไม่เห็นแล้ว นี่ขนาด 8:15 20แล้ว
8:22 เวลาณขณะนี้
ขณะนี้ยังเหลือไปเห็นเต็นท์เขาแล้วนะ
น้องพลอยไปเข้าจากโมงเงิน
11 โมงครึ่ง เมื่อวานนี้
เอออันกันสักอันไทยให้น้องพลอยไปใจให้มันออกไปเลย
วันที่ 28วันที่28บอกว่า
ก็ได้
มันหยุดที่สะดวก
โอ้โหมาโซนนี้ก็ เต็มไปด้วยหมอกครับ 8:10 น.ที่ภูทับเบิก หมอกขึ้นเยอะมาก ข้างบนคือ จุดที่วัดอุณหภูมินะครับแต่ก็มองไม่เห็นหรอก มืด เต็มไปด้วยหมอก เต็มไปด้วยหมอกครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วนะครับแต่ก็หมอกก็ยัง มาแล้วก็ไม่หมด ถือว่าโอเคครับหมอกสุดยอด ร้านค้าข้างล่างนะครับ มองแทบจะไม่เห็นเลยครับ ยิ่งฝั่งโน้นก็ยิ่งมองไม่เห็นเลย โอ้โหเต็มไปด้วยหมอกอะครับ สุดยอดสุดยอด สวยงามครับสวยงาม สวยงามครับ สวยงามครับ ภูทับเบิกครับ ทะเลหมอกวันนี้ไม่ผิดหวังครับ ตอนนี้หมอกมาตึมละ <coughs> หมอกเยอะมาก หมอกกำลังขึ้นเลยครับภูทับเบิก ข้างเต็นท์เต็มไปด้วยหมอก เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆครับ
อายุเดือนตี 5
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้
หมอกมาเต็มเต็นท์เลยนะเนี่ย เวลา8 โมงเช้าครับ แต่หมอกก็ขึ้นมา
เออ
ดูทะเลหมอกครับ รัฐวิสาหกิจชุมชนภูทับเบิกครับ อันนี้ ทีมงานกำลังเก็บภาพ
อันนี้กำลังเก็บภาพช่างภาพ
ใช่ครับ ภูทับเบิกครับวันนี้ดันด้นมาไม่ผิดหวัง ทีแรกนึกว่าจะไม่เจอแล้ว เช้าตู่ยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลยนะครับ นี่ 8:10 น.ก็ หมอกขึ้นมาละ ก็ถือว่าโอเคครับ ภูทับเบิกครับวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ทะเลหมอกกำลังขึ้นมานะครับจากภาพด้านหน้า ทะเลหมอกหนาตึ๊บเลย สุดยอดสุดยอด มองเห็นข้างหน้าคือวัดภูทับเบิกนะครับ ที่เห็น ยอดของเจดีย์ ที่โผล่ขึ้นมา กลางทะเลหมอก ไม่เห็นหมู่บ้านคนเลย ปกคลุมไปด้วยหมอกครับ หมอกนิ่งหมอกหนามาก สัญจรทัวร์เก็บภาพ ฝากท่านผู้ชมครับวันที่ 25 ธันวาคม 63 ซ้ายสุดของภาพนี่ก็จะไม่มีหมอกนะครับถ้าดูด้านซ้ายมือสุดของภาพ แต่ถ้ากระเถิบมาทางขวามือทางฝั่งนี้ หมอกกำลังขึ้นมาครับ อันนี้ขึ้นมาไม่ผิดหวังครับ เจอทะเลหมอก ดั่งใจที่อยากจะมาดู
โอเคครับ
ช่วงเช้าครับอาทิตย์กำลังจะขึ้น จากขอบฟ้า แสงทองลำไรครับ ติดกับไร่สุดขอบฟ้า ตอนนี้ก็แสงเมฆ ภูสกายดาวบ้านไร่สายลม บ้านอิงผา ติดฝั่งนี้ก็ ไร่ริมผาครับ อันนี้คือดอกผักเสี้ยนฝรั่ง สวยงามครับ <coughs> ปลูกสวยงามครับ สวยมากภูทับเบิกครับช่วงเช้า 25 ธันวาคม 63 ครับ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดมาก อากาศเย็นๆครับ ครับสวยวิวสวยภูทับเบิกแนะนำครับ ไม่เคยมาสักครั้งหนึ่ง อากาศกำลังดีครับ
ครับ
เช้าตรู่ที่ภูทับเบิก เก็บภาพที่ไร่ริมผาครับ
ครับ โอ้ โอเคครับชัดเจนมาก
โอเคครับชัดเจนมากครับสวยงามครับ อากาศเย็นๆกับทะเลหมอกบางๆครับ ทะเลหมอกก็เริ่มบางๆแล้วตะวัน เริ่มจะขึ้นสูงก็หมอกก็หายไปครับ เช้าตรู่ก็เยอะหน่อย เช้ามืดก็เยอะหน่อย ตอนนี้ก็พระอาทิตย์เริ่มขึ้นก็หมอกก็ เบาบางลงไป แต่วิวก็ยังโอเคอยู่ <coughs> เช้าตรู่ที่ภูทับเบิก 25 ธันวาคม 63 ครับ ภูทับเบิก เช้าตรู่อากาศดีวิวสวยครับ มืดไปด้วยหมอกเลยนะครับ ข้างล่างยิ่งมืด ภาพข้างหน้าคือถนน <coughs> ที่ขับรถขึ้นมานะครับ <coughs> ถ้าจะขึ้นทางหล่มสัก ขึ้นเส้นนี้นะครับ ถนนที่วิ่งขึ้นมาภูทับเบิก ที่ภูทับเบิกครับ หอวัดอุณหภูมิภูทับเบิก เวลา 7:20 น. 25 ธันวาคม 63 ครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นณบริเวณ จุดวัดอุณหภูมิภูทับเบิกช่วงเช้า ของวันที่ 25 ธันวาคม 63 หมอกหมดละ เช้ามืดยังมีหมอกนะครับ แต่สายมาไม่มีหมอกละเหลือแต่ความเย็น แต่ก็มีบางๆมองไกลๆก็มีบางๆหมอกไม่ได้หนาเหมือนช่วงเช้ามืด ก็ยังพอมีบางๆกับลมเย็นๆที่ภูทับเบิกครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาแนะนำครับมาสักครั้งหนึ่ง ตอนนี้17 องศา อันนี้ทีมงานสัญจรทัวร์ กำลังนั่งพักเหนื่อย
กำลังนั่ง หลังจากที่ไปเดินขึ้นเดินมา
กำ
ครับไม่ไหว
ลังนั่งไปเดินหอบมาเมื่อกี้นะ ลมแทบจับ โอเคครับเดี๋ยวนั่งกินกาแฟพักเหนื่อยครับ รอ
เพิ่งรู้ตัวเองว่า
แก่
อายุมากแล้ว
ให้เต็นท์แห้งแล้วก็จะเก็บเต็นท์กันนะครับ พักเหนื่อยกินกาแฟ รอเต็นท์แห้ง แล้วก็จะกินกาแฟก็เก็บเต็นท์อาบน้ำเก็บเต็นท์แล้วไปกันต่อครับ
ตัวเองยังหนุ่มแน่น มองดูหน้าตาตัวเองยังหนุ่มแน่นอยู่แต่ร่างกายไม่ไหว
หอบแหก